ห้าพันหนึ่งร้อยห้าพันหนึ่งร้อยค่ะ
คุณนายปลัดอาวุโสค่ะคุณธนสรแสงมั่นค่ะขึ้นมอบรางวัลขวัญใจประชาชนค่ะ
โอ้ ที วี แอล อี ดี ทีวี แอล อี ดี สี่สิบห้าดีกรีค่ะสำหรับคุณนายแอลคนสวยค่ะ เชิญเลยนะคะท่านที่เอ่อดูนางงามอยู่นะคะ
สำหรับรางวัลขวัญใจประชาชนค่ะได้แก่หมายเลข
มาร่วมลุ้นรางวัลกับเราตอนนี้นะคะ
ซึ่งรางวัลนี้ค่ะนับจากผลคะแนนมาลัยและดอกไม้ที่ทุกท่านได้มอบให้กับสาวงามผู้เข้าประกวดในสองช่วงที่ผ่านมานะคะและรางวัลขวัญใจประชาชนตกเป็นของหมายเลข ขอแสดงความยินดีกับหมายเลขยี่สิบค่ะ
ที่ว่าเข้าไปห้าสิบบาท
สำหรับรางวัลนี้นะคะก็จะได้รับในส่วนของสายสะพายค่ะและเงินรางวัลนะคะ มูลค่า หนึ่งพัน บาทค่ะ ใกล้จะได้รู้ค่ะว่าใครจะเป็นสิบคนสุดท้ายได้ผ่านเข้าไปในรอบต่อไปนะคะและรอบต่อไปจะเข้มข้นยิ่งขึ้นค่ะ ขอขอบพระคุณคุณนายปลัดอาวุโสค่ะคุณธนสรแสงมั่นค่ะให้เกียรติมอบรางวัลขวัญใจประชาชนค่ะและตอนนี้ค่ะ ผลคะแนนสิบคนสุดท้ายมาอยู่ในมือดิฉันเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ จะขออนุญาตประกาศแบบไม่เรียงลำดับไม่เรียงคะแนนและไม่เรียงหมายเลขนะคะสำหรับสิบคนสุดท้ายที่จะได้ผ่านเข้ารอบไปตอบคำถามนะคะในรอบต่อไปนะคะได้แก่หมายเลขไหนบ้างเดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมกันเลยสำหรับหมายเลขแรกนะคะสิบคนสุดท้ายค่ะหมายเลข หมายเลขสิบเอ็ดค่ะ และต่อมาเลยนะคะ สิบคนสุดท้ายค่ะหมายเลข หมายเลขสี่ค่ะ ต่อมาเลยนะคะ สิบคนสุดท้ายค่ะ ได้กับหมายเลข สิบแปดค่ะ และหมายเลขต่อมาค่ะหมายเลข ยี่สิบสองค่ะ สาวงามหมายเลขต่อมาเลยนะคะ หมายเลขเจ็ดค่ะ และอีกหนึ่งหมายเลขนะคะที่จะได้ผ่านเข้ารอบสิบคนสุดท้ายนะคะในหมายเลขต่อไปได้แก่สาวงามหมายเลข สองค่ะ ยังเหลืออีกสี่หมายเลขนะคะ จะเป็นใครนะคะต่อจากนี้ขอแสดงความยินดีกับสาวงามหมายเลข หกค่ะ เหลืออีกสามที่สุดท้ายเท่านั้นนะคะ หมายเลขต่อมาเลยค่ะหมายเลข ยี่สิบสี่ค่ะ สองหมายเลขสุดท้ายจะเป็นใครนะคะสำหรับสิบคนสุดท้ายมิสกาบเชิง สองพันยี่สิบ ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข หมายเลขสิบค่ะ และสุดท้ายนะคะ เหลืออีกหนึ่งที่เท่านั้นนะคะสำหรับสาวงามที่เหลือนะคะขอแสดงความยินดีกับหมายเลข
งานกาชาดครับผมผม
ยี่สิบห้าค่ะ
กับ
อ่าและขอเสียงปรบมือให้กับสาวงามที่ได้ผ่านเข้ารอบด้วยนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณนะคะที่มาร่วมสนุกกับกิจกรรมดีๆแบบนี้นะสำหรับการประกวดมิสกาบเชิง สองพันยี่สิบ ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้นะคะสิบคนสุดท้ายแล้วนะคะหมายเลขสิบเอ็ดหมายเลขสี่หมายเลขสิบแปดหมายเลขยี่สิบสองหมายเลขเจ็ดหมายเลขสองหมายเลขหกหมายเลขยี่สิบสี่หมายเลขสิบและหมายเลขยี่สิบห้าค่ะ ขออนุญาตเรียงจากหมายเลขน้อยไปหาหมายเลขมากเลยนะคะเริ่มจากหมายเลขสี่ค่ะ ขอขออภัยค่ะหมายเลขสองค่ะ
กระเทยภูเขารอบครับพี่น้องครับผมกับบ่าวน้องวัชกรซอยจิตครับ
เดี๋ยวในช่วงนี้นะคะคณะกรรมการของเราจะมีบทบาทนะคะเข้ามาร่วมกับการประกวดในครั้งนี้
งานกาชาดกาบเชิงครับพี่น้อง เข้ารอบสิบคนครับผม
เนื่องจากคณะกรรมการของเราจะต้องถาม keyword ใช่ไหมคะหรือว่าให้นางงามเลือกอ๋อให้นางงามจับ ขออภัยค่ะพิธีกรผิดคิวค่ะ เนื่องจากยืนคนเดียวนะคะหลกมากตอนนี้ เรียงแล้วใช่ไหมคะนางงามหมายเลขสองหมายเลขสี่ หมายเลขหกหมายเลขเจ็ดนะคะ หมายเลขสิบหมายเลขสิบเอ็ดค่ะ หมายเลขสิบแปดหมายเลข ยี่สิบสองหมายเลขยี่สิบสี่และหมายเลขยี่สิบห้าค่ะ เริ่มจากนางงามหมายเลขสองเลยค่ะ เดี๋ยวขอ keyword ด้านนี้เลยค่ะ จะใช้เวลานะคะ พูดเกี่ยวกับ keyword ที่ได้ในระยะเวลาไม่เกินหกสิบวินาทีนะคะ หลังจากที่ฉันอ่านคำถามจบ สามารถพูดได้เลยนะคะ สำหรับหมายเลขสองนะคะได้หัวข้อนะคะ จิตอาสาค่ะ
ค่ะสำหรับตัวนวานะคะ จิตอาสา จิตอาสาหมายถึงการที่เราช่วยเหลือผู้อื่นทำให้ผู้อื่นมีความสุข หรือแม้แต่การเกิดปัญหาต่างๆ เราสามารถที่จะเข้าไปช่วยเหลือคนอื่นได้นวาเรียนที่มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ มหาวิทยาลัยที่เป็นกิจกรรมที่โดดเด่นขึ้นมา ดังนั้นนวาเข้าใจดีค่ะว่าการมีจิตสาธารณะไม่ได้มีกันทุกคน ดังนั้นคนที่จะมีจิตสาธารณะได้ ต้องคิดเห็นประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน เพราะถ้าเราจะมีความสุขเพียงแค่คนเดียวและคนอื่นมีความทุกข์ โลกนี้ก็คงทำให้เรามีความสุขขึ้นไปไม่ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะนะคะ เดี๋ยวทีมงานช่วยดูเรื่องของเวลาด้วยนะคะ